ครับผมสวัสดีครับ ไม่ได้ ลงคลิปนานแล้วครับฝนตกบ่อย ก็วันนี้อากาศดีครับ หลังจากฝนตกมา 2-3 อาทิตย์ครับวันนี้อากาศสดใสครับมีแดด เดี๋ยวออกหากับข้าวกันครับ ก็ ออกมาดูข้าวที่นาครับ ครับไกลๆ อากาศเริ่มเย็นเริ่มมีลมหนาวนกเจ้าก็กำลังลงมากันครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับว่าวันนี้จะพอได้แต้มได้กับข้าวไหมครับ ผมเดี๋ยวไปกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ผมนกเขาชวาครับระยะ35 เมตรครับ โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ยิงนัดแรกอยู่ที่ระยะ 40 เมตรครับไม่โดนครับ พอดี บินเข้ามาเกาะตรงที่ นั่งซุ่มอยู่ครับ ระยะ 10 เมตรครับทีนี้ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ อยู่นี่ครับ โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ขนกระจายเลยครับ นกเขาชวาครับ ระยะ 30 เมตรครับผม โอ้รกมากครับ ลงแถวๆนี้ครับเห็นแต่ขน เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ ตรงกองขนตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ร่วงครับ แต่ว่าหาไม่เจอครับ น่าจะไม่อยู่ หาไม่เจอครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม นกเขาใหญ่ครับ ระยะยิงอยู่ที่ 30 เมตรครับตัวนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ได้ไปทั้งหมด 3 แต้มครับ นกเขาใหญ่ 2 ตัว นกเขาชวาตัวหนึ่งครับ เขาชวาอีกตัวหนึ่งยิงร่วงและหาไม่เจอครับ สรุปได้ที่ 3 แต้มครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ